สวัสดีครับ สวัสดีครับ เห็นไหม เมื่อกี้เห็นไหม ดึงไอเทมเข้าตัว เข้าตัว เข้าตัว ผีหลอก คิดว่า ลึกหรือเปล่าครับไม่ผมมีงบยี่สิบโลแค่นั้นนะที่เหลือก็ให้ดีเซียทั้งหมดนะฮะ เอาล่ะครับทุกคนยังเป็นสักขีพยานให้ผมนะครับน้องเต๋านะครับ หลักๆก็คือจะมาเอา C I ซิงคิวด้วยนะครับ ออกใบโดกับซิงคิวแค่นั้นพอ ยี่สิบโลนะครับ เรามาลุ้นกัน ยี่สิบโลจะออกไหม เฮ้ยเยส เกินพี่ชายเอาแล้วไม่ได้ฟาวฟาวได้ใช้นะ เพื่อไม่การเพื่อไม่ให้เป็นการแบบเสียเวลาทุกคนนะครับเดี๋ยวสุ่มอีก ใจเย็นนะพี่ชายสามสิบโลครับออกหูเตาหุ้ยตามนั้น ไอ้ติ๊กไอ้ติ๊กอะไรไร้สาระ ชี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 บ้าอะไรชีชีพ่อมึงอะ ฮู้ อันนี้ก็จะกลายเป็นห้าสิบกว่าโลแล้ว อยากเห็นคนหลุดเลทไม่หลุด เฮ้ยรอบนี้มาแค่เป๋ย เราเกินไปแล้วพี่ตั้ม ใช่ไหม อุ้ยอุ้ยนิวลันนิวลัน ตู้เข้าแล้วเหรอครับเข้าแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปผมได้หน่อยนะครับ ถ้าหลุดขอขอหลุดเป็นโมนา วันนี้หลุดทุกคนเลย กองแช่งกองแช่งคนไหนกี่คน เฮียมึงนัดต่อยกับกูดิ มึงโดนเคงหมัดกุนขแหมกูแน่
ក៏ជនចិត្តមកពីសាលាគុណខេវលខេត្តតាកែវគ្រូបង្វឹកលោកប៉ុញកើនគុណគ្រូតាមរបៀបកង
ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีเวลานี้เกิดขึ้นกับตัวเองน้องฉีฉีมาประทานพรนะฮะ กาชาหายหมดเลย ใครแช่งกูเอาจะได้ฉีฉีซอมบี้ลักคูณ เดเตจีน กูนิ้วลั่นอีกห้าสิบโล แต่ใครไอ้ก็อตไอ้ก็อตโพฟอชีชี หรือคุณจะสู้ จะลองเรียบร้อยครับมาแล้วเหรอครับมาแล้วครับ มึงเห็นกูหลุดไหม เออมันมาแล้ว ฉีฉีเรามีอยู่จริงพี่ตั้มไปต่อสิครับพี่จะต้องรอครูเต๋าเชื่อน้อง เชื่อ ผมให้น้องอีกโลเดียวแล้วกัน เพราะยังไงผมกะมาเก็บการันตีอยู่แล้วไง นี่มันก็ปกติครับลงหัวอะไรมาสมัยแล้ว วิสิตเถอะอย่างน้อยๆก็ขอวิสิตเถอะ จริงๆไบโดเป็นเมียหลวงผม ใจเอ๋แม่งใจเอ๋แม่งควักดาวออกมาจากอกแล้วอันนี้ สมใจพวกคุณหรือยัง สมใจพวกคุณหรือยังเดี๋ยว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 ผมมีผมมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทำมานานแล้วหลังจากได้ฉีฉีเว้ยเราเราไม่จำเป็นจะต้องมีคาสฮะมารวบของอีกต่อไปกระจอกแล้วคาสฮะออกไปลูก เราจะต้องมีเหยื่อ ผมหมั่นไส้พวกซามูไรผมไม่ค่อยชอบพวกซามูไรเพราะฉะนั้นแกไม่รอดแน่ สะใจเธอแล้วใช่ไหม นี่นี่นี่ดูฉีฉีนะครับดูฉีฉีดูฉีฉีเดี๋ยวผมจะยืนอยู่ตรงนี้อ่า ผมอยากทำแบบนี้มานานแล้วตอนได้ฉีฉีอ่ะผมเห็นในคลิปในนี่นี่แหละไม่ใช่ท่านี้มันเป็นท่าอีกท่าหนึ่งที่น้องลมพัดอ่ะ คุณรอกับผมแปดสิบเจ็ดคนคุณรอได้ไหม หัวใจ you you break my heart bro เกย์พอไม่รักก็ทำใจ ดูคุณพูดสิคุณ tama และการหลุดเลทได้ฉีฉีของเขา แม่กองกองแช่งกูนี่รัวๆเลยนะมันมีท่าที่แบบมันเป็นลมอ่ะ ท่าพักน้องอ่ะที่มันเป็นลมอ่ะแบบ แล้วมันจะกองไอเทมมันได้เว้ยคุณ คุณเคยเห็นไหม จะดึงไหมผมอยากเห็นมานานแล้วกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เห็นไหม เมื่อกี้เห็นไหม คุณเห็นไหม ไม่มีเชี่ยกระเด็น กดชี้ชี้เพื่อที่จะมาเอาน้องยืน reaction ดูดของไม่เอาแล้วคาซึฮะเนี่ย no คาซึฮะแบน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 ทิ้งไป รออีกรอบดิรออีกรอบดิผมผมผมไม่เชื่อสายตาตัวเองว่ะมันต้องเห็นนานนี้ แคปหน้าคุณ tama ไปทำมีม เมื่อกี้ลมดูดยัก พี่ต้องทำเป็นคลิปลงด้วยนะทำไมอ่ะ มันฮาคลิปนี้มันฮาผมนั่งด่าคุณ นั่งด่ากองแช่งอวยนั่งด่ากองแช่ง คุณมีความสุขกับการที่ผมด่าเหรอไลฟ์นี่ผมจะไปตัดผมกลัวโดนแบนด้วยซ้ำ คำพูดคำจานะทำนะคำพูดคำจา ได้หมอ ได้หมอไปครับมึงหลอนพี่ต้องเป็นคลิปลงด้วยนะ หรือว่าไกลเกินน้องเลยไม่ดูด คนเกลือมันสะใจขอให้มันเกลือด้วย ขอให้ต้องเกลือ <coughs> ปกติคนดูไลฟ์ผมโชคดีทุกคนนะ ตอนนี้ฉีฉีรั่วทำเป็นคลิปด้วยทำไมอ่ะ มีการตีว่ะน้อง <gasps> พวกแช่งเงยดีเลยหนึ่งในนั้นมีผม ไอ้เปรตเอ้ย ผมฉีฉีครับได้เต่าสามสิบโลครับผมโห มีแต่ยอดมนุษย์หนูเอาลูกคุณทามาลงนิดนะคะ ห้องเสนอภาพ <laughs> ตุ๊เต่าตุ๊เต่ายังไงครับ หลักฐานคุณอยู่ข้างหน้าครับตู้เต่าเข้าแล้วครับ คุณคุณไปเปิดคุณไปเข้าเกมเปิดดูเลยผมจะรอฉีฉีของผมดึงไอเทมเข้าตัว เข้าตัว เข้าตัว ผีหลอก ไม่จริง ส่งเนยนายเนยนายเชียบายเดี๋ยวโกบายมงชูอาเซบายบาย วัตชินิไซคนผมเทสดีเลยเมื่อกี้ผมเทสดีเลย สวัสดีครับ ผมโยชิดะครับ ผมโยชิดะครับ สวัสดีนะครับคุณเตอร์ ขอบขอบคุณคนดูทั้งหนึ่งร้อยสิบคนที่มาดูผมเกลือนะครับแล้วก็มาดูฉีฉีดูดไอเทมเข้าตัวนะครับ เท่จิมเลย ผมอาจจะนั่งดูฉีฉีดูดไอเทมเข้าตัวอีกสักสองชั่วโมงนะครับแล้วเจอกัน เดี๋ยวเรามาทดสอบเดี๋ยวผมขอทดลองอะไรหน่อยแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอทดลองอะไรหน่อยนิดนิดนึงนิดนึงนิดนึง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมารอก่อนแป๊บนึงนะรอก่อนนะ
มา
นี่นี่มาสุ่มกาชามาสุ่มกาชา
โอเค
นี่นี่นี่สุ่มกาชาสุ่มกาชา
น้องไม่ได้ใส่เสื้อ
น้องไม่ได้ใส่เสื้อ
เออไม่ใส่เสื้อ
นี่นี่นี่ป้าคุณดูอ่ะ มาแป๊บเดียวเลยนี่ไปทันที มา tama กูโดนแบน
อืมเนาะทำไม
สุ่มสุ่มสุ่มกดสุ่มตรงนั้น
นะเนี่ย
โลเดียวเออ
นี่
เออกดกดตรงนั้นโลเดียว
อืมเกลือ
กาก ไปมึงกลับไปได้แล้วไปมา
ไป
tama แล้วอย่าแวะมาที่นี่ กาก แม่ใช้ดวงคนอื่นก็ไม่ช่วยอะไร เวรจริง ไปพอให้หน่อยครับ ขอให้ได้นะครับ ไม่ใช่ละ โอ้ยขอบคุณน้อง จุดๆๆนะครับสำหรับ หาอะไรสักอย่างที่ใส่บนหัว เขาเรียกว่าอะไร อันนั้นน่ะที่แทงหัวป่ะ น้องตะเล่คุณก็เหมือนกันแหละ ไป โอเค ไปแล้ว กาวชิบหายอะไรดี ขอบคุณน้องจุดๆนะครับ ที่ไปไปหนักมากนะครับ แล้วก็คุณนิกกี้แล้วก็เอิร์ธนะครับสำหรับ หลายๆหลายๆโดนนี่เลยนะครับ เราควรจะไปได้แล้ว พี่มีการันตีไหมครับเพิ่งมาครับ ไม่มีครับ เนี่ย เมื่อกี้ก็เพิ่งเพิ่งซวยไป คุณดูหลักฐานเองแล้วกันตรงนี้นะครับ คุณจะรู้หรือไม่ฉีฉีเขาจ้องจะเล่นคุณ แล้วแม่งก็เล่นกูจริงๆผมไปออกกำลังกายแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันสองทุ่มนะครับ ใครที่ว่างก็มาดูไลฟ์ได้นะครับคุณน้องจุดๆครับสำหรับหัวใจของตัวของมากครับแล้วเจอกันนะครับ ผมขอไปออกกำลังกายก่อน ช่วงนี้เป็นเด็กดีรักสุขภาพนะครับ เจอทุกเจอกันใน stream ของ Big Box ทุกสองทุ่มนะครับ โอเคไปละวันนี้เจอกัน กดปิดไลฟ์ยังไง อย่างนี้ไง